เป็นอีกหนึ่งผืนค่ะที่ครูรินอยากแนะนำการันตีว่าผืนนี้เป็นผ้าทอมือแท้นะคะ ตัวซิ่นทอที่หาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยต่อเชิงยกค่ะ ซิ่นที่คุณเห็นอยู่นี้เรียกซิ่นตาว้าบุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยค่ะ เนื้อผ้าก็ดีสีก็ไม่ตกเดี๋ยวครูรินอธิบายทีละส่วนดังนี้ หัวซิ่นนะคะเลือกใช้สีแดงโบราณเพื่อให้รับกันกับลายบนตัวซิ่นแบบนี้ค่ะ เฉดเดียวกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้เกิดจากการเข็นด้ายนะคะ ปั่นซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอค่ะ โดยใช้สีผสานกันคือแดงโบราณเหลืองน้ำตาลและดำนะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ การเล่นสีที่บริเวณเชิงก็ใช้ดำเหลืองทอง แดงโบราณแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นในความแตกต่างจะมีความเข้ากันมาก สวยลงตัวน่ามองแบบนี้เลยค่ะ มีจุดเชื่อมโยงของสีนะคะ พื้นนี้บุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยครูรินเย็บชายติดกันไว้เป็นวงกลม เรียกว่าเย็บบ่วงค่ะคุณผู้ชม เย็บแบบนี้เลยนะคะ บริเวณชายทั้งสองด้านก็พงเย็บเก็บงานแล้วเรียบร้อยริ้วลายชนกัน คุณสามารถแกะบริเวณนี้แล้วนำไปตัดสำเร็จรูปได้เลยค่ะ ผืนนี้ราคา 1,800 บาทเท่านั้นแถมส่งให้คุณฟรีทั่วประเทศการันตีว่าเป็นงานทอมือแท้ อยากให้เปิดใจลองรับผ้าสุโขทัยไปสักผืนค่ะ แล้วคุณจะหลงรักผ้าสุโขทัยค่ะ สวัสดีค่ะ